สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับครูพรพันธ์ในวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องตัวเลข1ถึง10 กับเรื่องร่างกายกันนะคะ ตัวที่1 e 1 ลักษณะของเลข1คล้ายกับเครื่องหมายลบ เออ2ลักษณะของเลข2คล้ายกับเครื่องหมายเท่ากับ ซาน3ลักษณะของเลข3จะมี3ขีด ซื่อ4ลักษณะของเลข4จะคล้ายกับหน้าต่างและมีผ้าม่านอยู่ข้างใน อู่5ลักษณะของเลข5จะคล้ายกับเก้าอี้ ลิ่ว6ลักษณะของเลข6จะคล้ายกับคน ชี7ลักษณะของเลข7จะคล้ายกับตัวทีเล็กแต่เส้นจะเฉียงขึ้น ปา8ลักษณะของเลข8จะคล้ายกับภูเขาไฟ จิ๋ว9ลักษณะของเลข9จะคล้ายกับสไลเดอร์หรือรองเท้าแก้ว ฉือ10ลักษณะของเลข10จะคล้ายกับเครื่องหมายบวกหรือไม้กางเขน เด็กๆยังพอจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทบทวนเรื่องร่างกายกันต่อเลยนะคะ 身体ร่างกาย 眼睛ตา เอ๋อตัว หู ปีจื่อ จมูก จุ๋ยป้า ปาก เหลี่ยน หน้า โถ หัว เจียนป่าง ไหล่ ชีก้าย เข่า เจียว เท้า เหมยเหม่า คิ้ว โฉ มือ จื่อโถ นิ้วมือ โถฝะ เส้นผม เกอปัว แขน ถุย ขา ต่อไปเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดของครั้งที่แล้วกันนะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนแล้วใส่ตัวเลข1ถึง10 ภาษาจีน ช่วยกันนับนะคะ 一、二、三、四 เด็กๆตอบซื่อกันหรือเปล่าคะ ข้อต่อไปมีดอกไม้กี่ดอกคะ 一、二、三、四、五、六、七 ตอบว่า ชี ต่อไปมีผีเสื้อกี่ตัวคะ อี ตอบว่า อี ข้อต่อไปมีแครอททั้งหมดกี่หัวนะ 一、二、三、四、五、六、七、八 ตอบว่า ปา ข้อต่อไปมีหัวใจทั้งหมดกี่ดวงคะ 一、二、三、四、五 ตอบว่า อู ข้อสุดท้าย มีน้องเบบีกี่คนเอ่ย 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 ตอบว่า 十 เด็กๆทำถูกหมดกันไหมคะ ต่อไปเราจะเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องร่างกายกันต่อเลยนะคะ ภาพที่หนึ่ง หู ตอบว่า เอ๋อตัว ภาพที่สอง มือ ตอบว่า โฉ ภาพที่สาม ไหล่ ตอบว่า เจียนป่าง ภาพที่สี่ จมูก ตอบว่า ปีจื่อ ต่อไป ภาพที่ห้า ตอบว่า โถฝะ ต่อไป ภาพที่หก ตอบว่า จุ๋ยปะ ภาพที่เจ็ด ตอบว่า เหยียนจิง ภาพที่แปด ตอบว่า ถุย วันนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆ ฝึกเขียนตัวเลขภาษาจีน1ถึง10 กันด้วยนะคะ และก็ขอฝากให้เด็กๆ ท่องคำศัพท์เรื่องร่างกาย และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันในห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ใจเจียน